อืม ฝุ่นตลบอบอวนเลย วันนี้เขาก็มาเตรียมดิน แปลงตรงนี้ปีที่แล้วเขาปลูกมะเขือเนาะ <laughs> มันก็เลยหญ้ารกไปแด้ เขาก็เลยปีนี้เขาก็มา เตรียมดินปลูกข้าวโพดเนาะปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ แถว บ้านถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจของตำบลอีปุ่มเลยละของตำบลอีปุ่มบ้านทับกีตำบลอีปุ่มอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย เนาะ หญ้านี่ดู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 หก เพราะว่าฝนลงหกเมื่อเนาะมันก็เลยเฮ็ดให้เรา ได้เตรียมดินช้า กว่าปกติไปประมาณ เดือนหนึ่ง ก่อนหน้านั้นฝนตกดีแฮะ นี่ฝนหยุดไปได้สามมื้อละ สามสี่มื้อกับมื้อนี้ <coughs> เพราะว่า ไอ้ทีของเขานั้น เขาบ่ได้เผาเนาะเขาไถ ไถ กลบหน้าดินไว้เขาก็เลยบ่จำเป็นต้องใช้ถ่าน ไอ้ดะหรือถ่านซีไถเขาใช้ถ่านพวนเลยคือถ่านเจ็ดอะ ไถอีกรอบแค่นั้น นี่ รถ ว่าเขาใช้รถไถฟอร์ดหกพันหกเนาะ คนส่วนใหญ่ก็เลิกใช้กันแล้วไปใช้คูโบต้ากันหมดละ แต่ เขาใช้ตัวเอ ถือว่าดีใช้ดีอยู่ มันบ่ค่อยพังเนาะรถไถฟอร์ดอะ ตัวเดิม ฝุ่นตลบอบอวนถือว่าใช้การใช้งานได้ยังฝุ่น ตอนนี้ยังไม่อยากให้ลงแค่ฝุ่นน่ะ โอ้ โอ้โห ขึ้นได้ โอ้โห ตรงนี้เป็นแปลงสุดท้ายที่เฮาอีไทยแล้วเนาะเพราะเฮาเตรียมดินไว้หมดละ ไถไว้หมดละดู นี่ พื้นที่ หญ้าฟุ้งเลย ปีนี้ถือว่าข้าวโพดราคาดีกว่าปีที่แล้วเนาะ คนอาจอีหั่นมาเฮ็ดข้าวโพดหลายกว่าเฮ็ดมันสำปะหลัง พอแถวบ้านน่ะซื้อกันได้ขายกันที่กิโลละสิบบาท ข้าวโพด เลี้ยงสัตว์ ก็ถือว่าเป็นราคาที่ดีเพราะเราเฮ็ดแค่สี่เดือนแล้วเราได้เงินเนาะเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าอยู่ ปีที่แล้ว ได้เงินไปทั้งหมด สี่แสนบาทเนาะ ถือว่าเดือนละแสนก็โอเคอยู่ เราลงทุนไปแค่แสนห้า <coughs> ได้เงินคืนมาสี่แสน <coughs> แต่ใช้เวลาแค่สี่เดือน ในการทำเฮ็ดเอ้ในการทำข้าวโพดนะเฮ็ดข้าวโพดเนี่ย คือว่าใช้เวลาแป๊บเดียว แล้วก็ได้เงิน อืม นกมาห้ากินเคียดกินแมลง แล้วก็แมงวีโอ้ยหลายหลาย เนาะ ก็มีการเลี้ยงใบห่าน เพราะว่ามันอีขับยากก็รถ คูบต้าแดเนาะ เดี๋ยวอีมีคนถามมาเคยขับเด้อเคยเนาะขับเป็นนะครับ ไถนาไถเองอยู่ แต่ไถให้ยานยาน อืม